สวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเลยเข้าสู่ The People Show นะเราพบกันทุกวันเสาร์แบบนี้7โมงถึง8โมงนะครับวันนี้วันเสาร์แบบสบายๆนะครับทำให้หลายๆคนนี้นะครับก็ได้ตื่นแต่เช้าในช่วงวันเสาร์เพื่อมาเขาเรียกว่าทำกิจกรรมต่างๆนะครับโดยไม่ต้องรีบเร่งในการที่จะต้องไปทำงานเออชิลหน่อยใช่ไหมชิลหน่อยเออบางคนแต่ว่า บางคนเขาเท่นี้ยังทำงานอยู่กับบ้านหรือนักศึกษานักเรียนยังเรียนออนไลน์อยู่กับบ้านก็ยังอยู่เหมือนกันใช่ไหมแต่คนทํางานไม่ค่อยเป r ร์ฟอร์มโฮมกันแล้วนะตอนนี้มาใช้ทํางานใช้ชีวิตกันค่อนข้างปกติแล้วนะอถูกต้องแต่ก็ต้องระมัดระวังกันเหมือนเดิมใช่ครับท่านผู้ชมฮะวันนี้เปิดรายการมามีต้นไม้ตั้งอยู่กลางรายการเลยไม่ใช่เอามาประดับเป็นพร็อพนะครับเป็นแบบพุ่มไม้มงคลอะไรพวกนี้ไม่ใช่ไม่ใช่นี่เลยคุณเอกต้องจับตาแล้วก็ศึกษานะครับ ทำไมครับต้นนี้นะฮะพืชกระท่อมกำลังจะกลายเป็นพืชเศรษฐกิจในอนาคตของประเทศไทยกระทอมไม่ใช่แบบยาเสพติดเ,<อ>เ,เขาปลดแล้วไงปลดปล็อกแล้ว,ลวที่ผ่านมาใช่พืชกระท่อมไม่ใช่ยาเสพติดแล้วนะคร<อ>ับเพราะฉะนั้นเนี่ย<อ>เขาจะส่งเสริมให้เกษตรกร,ร,กรหรือใครที่สนใจเนี่ยนะฮะได้ศึกษาแล้วก็ไปปลูกกันนะค,ะครับรับนี่คือต้นกระท่อมที่เกิดจากการเสียบยอดอ,อายุ4เดือนนะฮะ กระท่มเนี่ยอ่ะผมให้ข้อมูลนิดหนึ่งสําหรับใครที่ยังไม่ได้ไปศึกษาข้อมูลนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีการเขียวการแดงแต่ที่นํามาในรายการในวันนี้เนี่ยนะฮะเป็นพันก้านแดงดูจานจกาน้ำเนี่ยใช่ใช่เห็นชัดเจนเลยว่าเป็นก้านแดงนะครับเพราะปกติแล้วในบ้านเราเนี่ยกระท่อมมีหลายสายพันธุ์แต่ที่วันนี้จะพูดถึงก้านแดงและนามาโชว์เนี่ย เพราะว่าก้านแดงนี่ถือว่าเหมาะสมน,นะฮะสำหรับการแปรรูปในระบบอ,อุตสาหกรรมเหตุผลที่เรานํามาโชว์ให้่ันผู้ชมได้ดูกันวันนี้เนี่ยนะฮะก็อย่างที่ทราบกันว่ารัฐบาลเนี่ยเขาปลดล็อกแล้วนะฮะพืชกระท่อมออกจากพร,ะระบรยาเสพติดมีผลตั้งแต่24สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ,รบเพราะฉะนั้นประชาชนสามารถปลูกบริโภคกระทร่อมตามวิถีชาวบ้านได้ซื้อขายใบยกระท่อมก็ได้ไ<ห>โดยไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดแล้วนะแต่ยังไง ถ้าเอาใบเอาพืชกระทอมนะฮะไปผสมเติมแต่งกับยาอื่นๆเป็นสูตรอื่นๆอันนี้ผิดกฎหมายอยู่นะฮะาผมจะเอาไปแล้วแบบไปคิดสูตรของผมเองผสมยาอื่นแล้วก็แบบออกจําหน่ายอย่างนี้ไม่ได้ได้ไม่ได้ยังผิดกฎหมายนะฮะวันนี้ครับท่านผู้ชมฮะที่เรานําเสนอกันทีมงานของเราส่งน้องใยไหมมรกตนะฮะไปเป็นตัวแทนเพราะว่าที่ผ่านมานี้เองเนี่ยนะฮะมีการแถลงข่าวและการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือว่า m o อ ของ4องค์กรครับโครงการนี้ครับท่านผู้ชมฮะโครงการปลูกกระท่อม1ล้านต้นใครที่กําลังสนใจราย,ายละเอียดของการปลูกกระท่อมอยู่เนี่ยนะฮะไปติดตามพร้อมกันพบกับน้องใหญ่ใหม่เลยครับ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะมอยู่ที่หน้าบรรยากาศงานถแถลงข่าวโครงการปลูกกระท่อม1ล้านต้นค่ะซึ่งงานนี้นะคะจะมีการร่วมกันทํา MOU ระหว่าง1สมาคมและ3บริษัทค่ะซึ่งรายละเอียดในงานจะเป็นยังไงบ้างเราไปชมภาพบรรยากาศงานถแถลงข่าวกันก่อนค่ะนับว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่ายินดีของเกษตรกรไทยกับโครงการปลูกกระท่อม1ล้านต้นจาก4องค์กรที่ตกลงร่วมมือทํา MOU กันในครั้งนี้ ซึงได้แก่บริษัทยิ้มหวานอินเตอร์ฟู้ดจำกัดบริษัทไทยพลัสเทคโนโลยีจำกัดบริษัทเพื่อนกัน2021จำกัดรวมไปถึงสมาคมผู้ปลูกพืชทางเลือกใหม่เพื่อการเรียนรู้และการค้าไทยโดยได้มีการจัดแถลงข่าวให้กับสื่อมวลชนกันไปเมื่อวันอาทิตย์ที่1 2กันยายนที่ผ่านมานี่เองนะคะโดยรายการเดอะพีเพิลโชว์ของเราก็ได้รับเกียรติให้เข้าเป็นสักขีพยานในวันนั้นด้วยค่ะตรงนี้ผมเชื่อว่าจะช่วยนะครับฝากดันให้เกษตรกร ผ่านพน้นวิกฤตเศรษฐกิจผ่านพน้นปัญหาความยากจนไปได้สมบูรณ์แบบด้วยพืชกระท่อมคือชั้าของตัวใหม่ของประเทศไทยครับในการแต่ลูกนะครับสินค้าจากกระท่อมนะครับผมผาพาชีิิตความเป็นอยู่ของกเกษตรษกรและคนไทยก็จะดียิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังที่มาที่ไปร่วมถึงรายละเอียดแบบเจาะลึกของโครงการนี้จากทั้ง4องค์กรที่ร่วมลงนาม MOU กันในวันนี้ดีกว่านะคะคุณหนึ่งคะขออนุญาตถามนะคะว่าโครงการปลูกกระท่อม1ล้านต้นคโครงการนี้มาได้ยังไงคะ,ะโครงการนี้นะครับเป็นโครง่าเป็นการทํางานร่วมกันนะครับระหว่างภาคเอกชนนะครับแล้วก็สมาคมผู้ปลูกพืชทางเลือกใหม่นะครับ เราร่วมกันเพื่อที่จะผลักดันให้เกษตรกรได้มีโอกาสนะครับ<ฆ>ได้เข้าถึงในเรื่องของการปลูกพืช<ฆ>กระท่อมซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจรัวใหม่นะครับ<ฆ>เป็นฟิวเจอร์ขอบตอนนี้ทางรัฐบาลนะครับได้แก้ไขกฎหมายปลดบล็อกพืชกระท่อมนะครับให้พ้นจากคาว่ายาเสพติดเรียบร้อยแล้ว<ฆ>เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เตรียมตัวครับเตรียมตัวจะผลักดันตั้งแต่เรื่องของการปลูก<ฆ>ถึงเรื่องของการแปลปรูปรวมถึงการจําหน่ายในอนาคตนะครับ วันนี้ประเทศญี่ปุ่นนะครับได้จดสิทธิบัตรพืชกระท่อมเราเข้าไปอยู่ในสูตรยาของประเทศเขาแล้วนะครับเขานําเข้านะครับแต่ประเทศเขาไม่สามารถที่จะปลูกได้เขาต้องนําเข้าจากประเทศมาเลเซียซึ่งตรงนี้เป็นนิมิตหมายอันดีมากนะครับที่ทางท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะครับรบัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมนะครับได้ปลดล็อกพืชกระท่อมเพราะฉะนั้นก็เลยจะเป็นโอกาสให้กับเกษตรกรได้เข้าถึงและสร้าง ไรายได้ให้เกิดจากการปลูกพืชกระท่อมครั้งนี้ด้วยครับผมบแล้วอย่างกระท่อมตอนนี้นะะที่ตัดสินใจว่าจะปลูกนี่คะ่ะเกษตรกรกลุ่มแรกพื้นที่แรกจังหวัดแรกที่เล็งเอาไว้จะเป็นที่ไหนยังไงคะเ,เริ่มจากนะครับประจินบุรีนะครับเพราะว่าทางสมาคมอยู่ที่จังหวัดประจินบุรีแล้วก็จะะจายเข้าไปสู่ภาคตะวันออกในภาคอีสานร,รวมทั้งภาคเหนือด้วยครับผมคุณสรนสาขาอย่างตัวบริษัทณนะตอนนี้ที่เรายือนอยูย่ก็คือที่จัดงานแถลงข่าวนะที่นี่ก็คือจะมีการผลิต ที่นี่ด้วยหรือเปล่าคะก็โรงงานนี้จะเป็นโมเดลในการแปลรูปผลิตภัณฑ์จากกระท่อมครับเพราะว่านโยบายนี้ขอเสริมของคุณหนึ่งนิดหนึ่งนะว่าเราต้องการจะส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยทำเกษตรกรแบบยั่งยืนคือการปลูกกระท่มเนี่ยมันปลูกทีเดียวแล้วก็อยู่ยืนชลุกชลาอ่นมันจะเป็นผลดีกับเกษตรกรคือมีรายได้เป็นผลดีกับประเทศชาติคือว่าสามารถส่งออกนําเงินเข้าประเทศได้เราก็เป็นผลดีกับโลกเพราะว่าโลกจะได้มีต้นไม้มีพืชที่เกี่ยวขึ้นอีก แล้วก็เราจะส่งเสริมให้โครงการนี้ให้มันสําเร็จให้ได้เพราะเรามีเป้าหมายว่าเราจะทําจังหวัดปทุมธ,ธานีฮะให้เป็นเมืองหลวงแห่งกระท่อมออและโกโก,โก้ที่เราจะทำนะร,ร้านก้านี่คือคือร้านแรกนะอาจจะมีร้าน2ร้าน3ร้าน4ี่ครับครับผมครับผมและอย่างโรงงานนี้นะคะนอกจากการแปรรูปกระท่อมแล้วนะคะเรามีการแปรรูปผลิตภัณฑ์อย่างอื่นไหมคะครับต้องบอกไปก่อนนะครับที่นี่คือโรงงานที่แปรรูป ผงโกโก้เป็นหลักนะครับซึ่งตอนนี้บริษัททองกระหนกเทรดนะครับกำลังเตรียมตัวที่จะรับซื้อผลผลิตในเดือนพฤศจิกายนี้เพื่อเข้าป้อนลายผลิตลายนี้แหละครับไลายนี้จะเป็นลายผลิตผงโกโก้นะครับลายผลิตเครื่องดื่มโกโก้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราเตรียมรองรับเอาไว้เรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็จะเป็นลายผลิตในเรื่องของการแปรรูปนะครับพืชอีกตัวหนึ่งนะฮะเป็นกัญชาด้วยนะครับเป็นสารสกัดจากใบกัญชานะครับ นะครับผมซึ่งตอนนี้เรามีสินค้าซึ่เตรียม <S <S ก็เรียกว่าเตรียมตลาดนะครับเตรียมทดลองตลาดอยู่เริ่มทําออกมาเพื่อลองชิมนะครับลองทดสอบกันอยู่นะครับในขั้นตอนนี้อยู่ด้วยเหมือนกันครับผมและอย่างที่คุณหนึ่งบอกไวน้นะคะว่าในอนาคตเนี่ยะจะมีการส่งออกเนี่ยคะ่ะเรามีการคว <ผม S 1> <พ>บคุมเรื่องของมาตรฐานในการส่งออกไงบ้างเพราะทราบมาว่าคือต่างประเทศเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเข้มงวดครับรครับอย่างที่เกินไปช่วงขั้นต้นนะครับว่าวันนี้ประเทศญี่ปุ่นจดสิทธิบัตรนะครับยาที่ใช้สารสกัดจากกระท่อม เป็นสิทธิพัฒประเทศเขาเลยเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมครับเราต้องเตรียมสารสกัดตัวนี้เพื่อที่จะเตรียมตัวส่งออกให้ทั้งญี่ปุ่นด้วยและทั้งอเมริกาั้งอีกหลายๆประเทศในยุโรปด้วยเพราะฉะนั้นเราจําเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องดูแลตั้งแต่กระบวนการแรกคือกระบวนการต้นกล้าจึงเกิดโครงการนี้ขึ้นนะครับเราทําต้นกล้าโกโก้เรามีประสบการณ์ตรงนั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้หน้าที่ทําต้นกล้ากระทอมหนึ่งล้านต้นซึ่งเป็นภาระที่ยิ่งใหญ่นะครับหนึ่งล้านต้นไม่ใช่ไม่ใช่น้อยนะฮะ เราเตรียมตรงนี้ไว้สําหรับเป็นแปลงอินทรีย์เต็มรูปแบบทั้งระบบ<ม>นะครับจะไม่ใช้สารเคมีเลยหลังจากที่บริษัทยิ้มหวานอินเตอร์ฟู้ดผลิตต้นกล้าคุณภาพในระบบอินทรีย์ออกมาก็จะดําเนินการส่งต่อให้กับทางสมาคมนะครับผ่านบริษัทเพื่อนกันให้กับเกษตรกรได้มีโอกาสได้ปลูกหลังจากนั้นป,ปุ๊บนะครับบริษัทไทยพัฒนะครับจะเป็นคนรับหน้าที่ในเรื่ององการ แปรรูปเพราะฉะนั้นวันนี้เราวางแผนตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำเราใช้กระบวนการการตลาดนำการผลิตเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับว่าโครงการนี้จะล้นตลาดไหมจะเกิดปัญหาเรื่องออการรับซื้อไหมเราผ่านการคำนวณเรียบร้อยแล้วครับว่าวันนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรปลูกแล้วเราเตรียมตลาดไว้รองรับแน่นอนร้อครับ ะข,ขอนรญยตถามนะคะคุณสุศสรศักดิ์นะคะว่าอย่างบริษัทเพื่อนกันนี่นะคะเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็มาดูแลส่วนไหนของโครงการครับก็บริษัทเพื่อนกันนะฮะก็มีหน้าที่รับพันก้าจากาบริษัทยิ้มหวานะนะฮะล้านต้นเพื่อ,อามาดูแล้วคัดคุณภาพแล้วก็ส่งให้กับสมาคมซึ่งสมาคมก็จะมี สมาชิกของเขาอยู่ในเครือของเขาอยู่แล้วก็เป็นแสนแสนคนนะฮะต้องกล้าที่จะไปถึงเกษตรมือเกษตรกรเนี่ยมันต้องสมบูรณ์จริงๆจะชำรุดไม่ได้รับประกัน,นะะแล้วก็สามารถเอาไปผลิตและจำหน่ายได้อันนี้เราก็ต้องมีหน้าที่ดูแลสายพันธุ์ที่ที่ทางออ,อยอแล้วก็ ส่งต่อให้กับสมาคมค่ะคุณสุเทพคะอย่างเกษตรกรที่สนใจอยากจะเข้าร่วมโครงการนี้ค่ะหลักเกณฑ์แรกๆพิจารณาอยู่ที่อะไรคะครับในส่วนของสมาคมเนี่ยทำหน้าที่ในส่วนของประชาธมพันธ์นะครับแล้วก็จะมีคณะกรรมการที่อยู่ในพื้นที่อยู่แล้วเพราะว่าสมาคมเรามีประธานภาคมีประธานจังหวัดแล้วก็ดูแลเกษตรกรแล้วก็ในส่วนของวิสาหกิจชุมชนด้วยนะครับเราจะมีการประชุมกันอีกนะเพื่อชี้แจงแนวทางต่างๆ และมอบหมายให้กับตัวแทนจําหน่ายของเราจะมีอยู่2รูปแบบคือพาอจากเมล็ดนะครับความสูงก็อยู่ที่20ซนติเมตรขึ้นแล้วก็จากการเสียบยอดนะครับความสูงก็อยู่ที่30ซนติเมตรขึ้นซึ่งถ้าได้ตามเนี้ยบริษัทเพื่อนกันก็จะทําหน้าที่เนี้ยนะครับเพื่อ QC แล้วก็ดีอีกอย่างหนึ่งคือทางาทางบริษัทยิ้มหวานเนี่ยเขารับประกันการเพาะปลูกเนี่ยหเดือนนะครับหลังจากที่รับต้นกล้าไปแล้ว1เดือนถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็โอเคผ่านแต่ถ้าไปนหนึ่งเดือนมีปัญหาปุ๊บทางบริษัทยิ้หวนก็จะ ส่งต้นมาเคลมให้จะทําให้เกษตรกร,เ,ร,กรเนี่ยได้ผลประโยชน์สูงสุดรวมถึงบษษริษัทต่างๆก็ได้ผลประโยชน์สูงสุดด้วย คุณหน้าคุณตาคุณอาเป็นอย่างดีนะคุณอาค่ะนอกจากบทบาทและครงละครที่เราได้เห็นกันแล้วเห็นบอกว่าวันนี้เนี่ยคุณอาเนี่ยก็ถือว่าแบบเหมือนเป็นตัวแทนของสมาคมด้วยใช่ไหมคะครับความรู้สึกคุณอาค่ะที่เข้ามามีส่วนร่วมรู้สึกไงบ้างคะครับก็คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะทาให้พวกเกษตรกรและผู้ที่มีใจรักในการปลูกพืชนะครับได้มีงานซึ่งอาจจะเพิ่มรายได้ให้กับทุกท่านแล้วก็เกษตรกรซึ่งอาจจะเปลี่ยนทางเลือกใหม่โดยการมา ปูกพืชชนิดที่ทางสมาคม <c oughs> เราต้องการให้ท่านได้มีไรายได้ขึ้นมาค่ะลูกน้าอีกหนึ่งท่าน่ะคะรู้สึกยังไงบ้างคะงที่เข้ามาเป็นอย่างยิ่งครับที่วันนี้ได้มาร่วมในการทํา MOU ระหว่าง3บริษัทกับหนึ่งสมาคมานะครับก็เป็นทางเลือกใหม่ครับของเราในนามสมาคมผู้ปลูกพืชทางเลือกใหม่ก็มีข้อขัดข้องเรายังมีฝ่ายเกษตรกรที่ให้คําแนะนําแล้วก็มีฝ่ายกฎหมายที่ดูแลดังนั้นวันนี้ให้เกษตรกรไว้ใจได้แล้วก็ เราจะมะีสินค้าที่ออกมาโดยเป็นนวัตกรรมใหม่ทั้งหมดนะ,ะโดยมีสิ่งดีๆให้กับประชาชนคนไทยนะครับคขอบพระคุณคุณอาทั้งสองท่านมากๆนะคะขอบพระคุณค่ะครับ ำหรับเกษตรกรท่านไหนที่สนใจเข้าร่วมโครงการก็ลองติดต่อไปได้เลยนะคะตามข้อมูลที่เราขึ้นให้อยู่ตอนนี้และไหนๆก็บุกมาถึงโรงงานของบริษัทไทยพลัสกันแล้วเดี๋ยวยี่ใหม่จะขอเดินชมเครื่องจักรที่เขาบอกว่าพร้อมมากสำหรับการแปรรูปผลิตภัณฑ์มากมายหลากหลายชนิดที่กำลังจะส่งเข้าสู่ตลาดให้เราได้เห็นกันในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะตรงนี้จะเป็นโรงเขาเรียกว่าโรงโมเดลต้นแบบด้วย <c oughs> นะครับ <c oughs> ตั้งแต่โกโก้ของทองกนกเพเนี่ย <c oughs> ปีนี้นะครับ ปลายปีเดือนพฤศจิกาเนี่ยเราจะเริ่มรับซื้อผลผลิตแล้วโรงนี้นะครับจะเข้ามาแปลรูปเรื่องของโกโก้เป็นโปรดักต์ก่อนนะครับตอนนี้กําลังเหลือแค่รอแบบของออยอนเรื่องของการการั้นกั้นลายผลิตนะครับรวมถึงเรื่องของการบริหารจัดการะาระบบด้วยนะครับอัาตราการแปลรูปที่นี่ต่อว,วันนะครับทำผงโกโก้ได้ประมาณวันละตันเพราะฉะนั้นมันยังเป็นโมเดลเล็กอยู่นะครับ ผมรู้ว่าคุณเอกยังไม่เคยลองเลยเหรอคุณเด็ดเลยเหรอลองเลยเหรอลองอุ้ยตองอันนี้ภาคใต้เขากินอย่างนี้คนต่างันนี้บอกเออเออใช่ใช่นี่นะฮะท่านผู้ชมใครที่สนใจอยากจะปลูกเนี่ยนะฮะก็ติดต่อสอบถามไปได้เลยนะฮะสมาคมผู้ปลูกพืชทางเลือกใหม่เพื่อการเรียนรู้และการค้าไทยผมฝากเบอร์ไว้อีกทีหนึ่งนะฮะ084 075 4500ครับคือปลูก นะฮะเขารับซื้อเลยนะฮะใครที่มีพื้นที่หรือสนใจศึกษาโทรศัพท์ไปสอบถามได้อลองชิมเหรอลองชิมจริงจริงจริงเนี่ยเห็นคนใต้เขาบอกนะว่าต้องมีเกลือตามไปนิดนึ่งเออเกลือตามเสร็จหรือไม่ก็พวกเครื่องดื่มชูกําลังอ่ะตามเข้าไปหน่อยนี่เลยเฮ้ยคึกหน่อยดิกินนี่มันคือพืชกับท่อมนะนิดนึงทําไมอะ ขมขมนิดนึงเผื่อๆอะไรเงี้ยเผื่อๆหรออืมอืมอืมอะอืมอืมนะขมขมนิดนึ้าของขมขมนิดนึงนะแต่ก็ก็ถือว่าก็ทานได้โอ้โหผมว่าขมไม่นิดอ่ะแหมหลอกกันนี่นะรัตคนเปล่าเอออะนะคแับก็อย่างที่คุณเป้บอกฝากไว้แล้วกันนะครับโทรไปตามเบอร์ที่คุณเป้ได้ฝากไว้เมื่อสักครู่นี้นะฮะ